วินเซนต์สถาปนิกหนุ่มที่ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมหญิงสาว ศพของเธอถูกพบในคอนโดหรูที่มีชื่อของเขาเป็นเจ้าของ ขณะถูกสอบสวน วินเซนต์ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และยังบอกอีกด้วยว่าเขาถูกเพื่อนอีกสี่คนใส่ร้าย เรื่องราวชวนฉงนนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อหนึ่งปีก่อนในงานปาร์ตี้ฉลองเปิดคอนโดใหม่ ที่มีวินเซนต์เป็นสถาปนิกผู้ออกแบบ เขาจะสนิทมากกับเพื่อนสี่คน หนึ่ง จิตแพทย์คริส สอง ลุคหนุ่มแว่น สาม มาร์ตี้ และสุดท้ายฟิลิปน้องชายต่างพ่อของคริส ซึ่งสมาชิกทั้งหมดต่างก็แต่งงานมีครอบครัวกันหมดแล้ว คริสไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตการแต่งงานเท่าไหร่ เพราะเอริสันภรรยาของเขาทำหน้าเหมือนคนอมทุกข์อยู่ตลอดเวลา ในงานปาร์ตี้นี้คริสได้พบกับหญิงสาวรวยเสน่ห์เธอชื่อว่าแอน แอนเข้ามาทักทายคริส เพราะพี่สาวที่เพิ่งตายไปของเธอเป็นคนไข้ของเขา ทั้งสองพูดคุยกันถูกคอมาก แต่บทสนทนาก็ต้องจบลงเมื่อทั้งเขาและเธอต่างมีเจ้าของแล้ว ในคืนนั้นนอกจากคริสจะได้เจอกับแอนหญิงสาวที่เขาถูกชะตาเป็นพิเศษ ก็ยังได้รับข้อเสนอจากวินเซนต์ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวยังรวมถึงเพื่อนอีกสามคนด้วย บนชั้นเก้าณคอนโดที่ชื่อว่า loft วินเซนต์ได้เก็บห้องลับไว้ห้องหนึ่ง เขาตั้งใจว่าจะให้เพื่อนสี่คนร่วมกันหารค่าเช่านี้กับเขา จุดประสงค์ที่วินเซนต์เลือกจะเก็บห้องนี้ไว้นั้นเป็นเพราะว่ามนุษย์ทุกคนมีความอยาก พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องมีฤดูการผสมพันธุ์ อยากจะทำตอนไหนก็ได้ แต่ติดปัญหาตรงที่พวกเขาทั้งห้าต่างมีครอบครัวแล้ว ฉะนั้นจะต้องมีห้องลับที่เอาไว้ร่วมเริงรมกับสาวๆ ที่อยากจะหิ้วมาใช้บริการห้องนี้ จะมีเพียงพวกเขาห้าคนเท่านั้น ที่จะได้ถือกุญแจห้อง ความลับที่พวกเขานอกใจภรรยาจะถูกเก็บซ่อนไว้ภายในห้องบนชั้นเก้านี้ เท่านั้น มาร์ตี้ที่บ้าตัณหาอยู่แล้วก็ตอบกลับรับข้อเสนอทันที มีเพียงคริสเท่านั้นที่ตอบปฏิเสธ หลายวันต่อมาในงานแต่งงานของฟิลิปน้องชายของคริส เขาแต่งงานกับวิกกี้ลูกสาวของเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ อย่างฮาแรมไฟนั่นหมายความว่าฟิลิปก็เหมือนหนูตกถังข้าวสาร แล้วหลังจากที่เขาแยกตัวออกมาจากเจ้าสาว วินเซนต์ก็ได้มอบของขวัญสุดพิเศษนั่นก็คือ กุญแจห้องลับให้กับเพื่อนทุกคน มีเพียงคริสเท่านั้นที่ไม่รับโอกาสงามๆที่จะได้นอกใจภรรยา แม้การกระทำของคริสจะดูน่าสรรเสริญ แต่เมื่อเขาได้พบกับแอนอีกครั้งในงานแต่งงาน เขาก็ปลีกตัวออกมาจากเพื่อนๆมาพบเธอ คริสหลงเสน่ห์แอนชนิดที่ว่าโงหัวไม่ขึ้น ในบทสนทนาของเธอนั้นกล่าวว่า ภายใต้ชุดเดรสที่ปิดบังร่างกายมันปราศจากชุดชั้นในห่อหุ้ม นั่นก็ยิ่งไปปลุกอารมณ์คริสให้เขาอยากใช้ห้องลับเพื่อให้ได้อยู่กับแอน คริสต้องบากหน้าย้อนกลับไปขอกุญแจจากวินเซนต์ ซึ่งวินเซนต์ก็ยินดีที่จะให้ หลังจากงานแต่งงานของฟิลิปและวิกกี้จบลง ชายหนุ่มทั้งห้าก็กลับมาเจอกันอีกครั้งที่บ้านของคริสพร้อมภรรยาของพวกเขา มีเพียงอลิสันภรรยาของคริสเท่านั้นที่ไม่ไปร่วมวงด้วย เพราะว่าเธอเกลียดมาร์ตี้เขาชอบพูดเรื่องบนเตียงแบบไม่อายปาก และในบทสนทนาครั้งนี้เขาเกือบเผลอหลุดพูดเรื่องห้องลับออกมา จนลุคต้องเข้ามาแก้สถานการณ์ก่อนที่มาร์ตี้จะหลุดปาก และภรรยาของพวกเขาจะรู้เรื่องทั้งหมด หลังจากที่คริสได้กุญแจห้องมาแล้ว เขาก็พาแอนเข้าไปในห้องลับและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอ เพียงไม่กี่ครั้งที่คริสได้พบกับแอน เขาก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ว่าจะกลับไปเลิกกับภรรยาของตัวเอง เมื่อเห็นว่าคริสจริงจังกับตนมากเกินไป แอนปฏิเสธเขาทันที และบอกกับคริสตรงๆว่าเธอทำอาชีพเป็นโสเภณี แอนบอกว่าให้เขาจบความสัมพันธ์นี้แล้วกลับไปอยู่กับลูกเมียซะ เพราะว่าเขายังไม่เข้าใจเรื่องนี้ดีพอ ขณะที่คริสกำลังประสบปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ชู้สาวกับแอน เพื่อนอีกสามคนอย่างวินเซนต์ ลุคและมาร์ตี้ก็เดินทางมาที่ซานดิเอโก วินเซนต์มีประชุมเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ส่วนอีกสองคนติดสอยห้อยตามมาด้วย ณ ที่นั่นทั้งสามได้พบกับฮาแรมไฟพ่อตาของฟิลิปที่เขามาเปิดโรงแรมอยู่กับชู้ เมื่อกลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผย ฮาแรมเสนอโอกาสที่จะให้วินเซนต์เป็นสถาปนิกออกแบบอาคารริมน้ำเพื่อแลกกับการปกปิดว่าเคยเจอเขากับชู้ที่ซานดิเอโก ซึ่งวินเซนต์ก็รับข้อเสนอ นอกจากจะได้พบกับฮาแรมแล้วในคืนนั้นวินเซนต์ยังได้พบกับสาวสวยทรงเสน่ห์แต่ชื่อว่าซาร่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้พบกับเธอ วินเซนต์ก็หลงเสน่ห์ซาร่าเต็มๆ ชายหนุ่มทั้งสามรวมถึงซาร่าและเพื่อนของเธอมาต่อกันที่สระว่ายน้ำ มาร์ตี้และเพื่อนของซาร่าแยกตัวออกไป ส่วนวินเซนต์และซาร่าก็ลงไปฟาดกันในสระว่ายน้ำ ส่วนลุคก็เฝ้ามองพวกเขาสักพักก่อนที่จะปลีกตัวออกไป ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นคริสยังคงติดต่อหาแอนอยู่ตลอด แต่แอนไม่เคยรับสายเลย ณ เวลานี้เอลิสันภรรยาของคริสก็จับได้ว่าสามีกำลังคบชู้ แต่พูดเป็นนัยให้คริสรู้ตัว แต่เขาก็ยังเสแสร้งไม่ยอมรับ คริสยังคงหลงเสน่ห์แอนจนโงหัวไม่ขึ้น ในวันหนึ่งเขาแอบสะกดรอยตามเธอ และได้พบกับแอนในร้านเสื้อผ้า ทั้งสองสนทนากัน แอนยังคงตอบปฏิเสธว่าจะคบกับคริส แต่เขาไม่สนแม้ว่าเธอจะทำอาชีพเป็นคุณโส เพื่อให้เธอเชื่อใจคริสเอากุญแจห้องลับให้กับแอนเก็บไว้ เขาจะใช้ห้องนั้นกับเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ไม่ทันที่แอนจะได้ตอบอะไร ลูกค้าที่เป็นเจ้าของเธอคนปัจจุบันก็มารับตัวกลับไปซะก่อน หลังจากเหตุการณ์ที่ซานดิเอโก มีมี่ภรรยาของมาร์ตี้ก็จับได้ว่าเขานอกใจเธอ มาร์ตี้กำลังจะถูกฟ้องหย่า เขาขอความช่วยเหลือจากวินเซนต์ให้เพื่อนช่วยเกลี้ยกล่อมมีมี่ให้หน่อย แต่สิ่งที่วินเซนต์เป็นห่วงมากที่สุดนั่นก็คือ มาร์ตี้ได้พูดหรือเปล่าว่าพวกเขามีห้องลับอยู่ในอพาร์ตเมนต์ loft ซึ่งมาร์ตี้ก็ตอบว่าไม่ ส่วนวินเซนต์ก็รับปากว่าจะคุยกับมีมี่ให้ หลายเดือนต่อมาในงานการกุศลที่ฮาแรมเป็นเจ้าภาพ วินเซนต์ได้รู้ว่าถูกฮาแรมหลอกใช้ให้ปิดบังเรื่องชู้แบบฟรีๆ จากปากของฟิลิปลูกเขยของฮาแรมว่าโครงการริมน้ำที่วินเซนต์จะได้ออกแบบนั้นเสร็จสิ้นไปตั้งนานแล้ว วินเซนต์โกรธจัดที่ตัวเองต้องเสียเปรียบเขาคิดว่าจะแบล็กเมลฮาแรมโดยการพูดเป็นนัยๆเพื่อขู่ให้ฮาแรมกลัว ส่วนฟิลิปหลังจากแต่งงานแล้วความสัมพันธ์กับวิกกี้ภรรยาก็ไม่ราบรื่น ทั้งคู่ติดยาแถมฟิลิปยังเป็นพวกอารมณ์รุนแรง ในคืนนี้ฟิลิปเห็นน้องสาวของตัวเองเดินควงไปกับผู้ชายมากหน้าหลายตา เขาเดือดเลือดขึ้นหน้า จนมีเรื่องชกต่อยกับผู้ชายพวกนั้น ฮาแรมที่เบื่อหน่ายกับลูกเขยไม่เอาไหน เขาเอ่ยปากไล่ลูกเขยและให้รปภลากคอฟิลิปออกไป คริสที่มาร่วมงานการกุศลด้วยณที่นั่นเขาได้พบกับแอนอีกครั้งคริสเดินตามแอนเข้าไปในห้องน้ำหญิงแต่ไม่ทันที่จะได้พบกับแอนลูกค้าคนปัจจุบันที่รับเลี้ยงเธอก็ตามหลังมาติดๆทั้งสองเริ่มจะปะทะคารมกันเพราะว่าคริสอยากจะซื้อตัวแอนแต่โจก็บอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขาแอนตั้งหากเป็นคนเลือกและที่สำคัญเลยการที่แอนไปนอนกับคริสนั้นเป็นเพราะว่าเธอถูกจ้างมาอีกทีคริสเริ่มสงสัยว่าทำไมโจพูดแบบนั้นแต่ก่อนที่โจจะพูดอะไรไปมากกว่านี้แอนก็ออกมาพบพวกเขาทั้งคู่คริสถามแอนว่าจริงไหมที่เธอถูกจ้างให้มานอนกับเขาแอนตอบกลับและยอมรับตรงๆว่าใช่แต่เธอไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนจ้างในงานการกุศลนี้นอกจากฟิลิปจะมีปัญหากับพ่อตาและคริสยังต้องไขปริศนาว่าใครเป็นคนจ้างแอนให้มานอนกับเขาส่วนวินเซนต์ก็ต้องสะสางปัญหาเรื่องชู้สาวเมื่อซาร่าเริ่มคิดเป็นจริงเป็นจังมากกว่าคู่นอน one night stand ว่าเธออยากจะเป็นเจ้าของวินเซนต์มากกว่าบนเตียงวินเซนต์นัดซาร่าอีกครั้งว่าหลังจากงานปาร์ตี้นี้ให้ไปเจอกันที่ห้องลับแต่ซาร่าอยากให้วินเซนต์จัดการปัญหาเรื่องภรรยาของเขาให้เด็ดขาดไปเลยเธอตรงเข้าไปหาภรรยาของวินเซนต์เพื่อจะบอกความจริงแต่ก็ถูกลุกขัดจังหวะซะก่อนหลังจากจบงานการกุศลวินเซนต์ก็มาตามนัดเขาบอกกับซาร่าว่าขอจบความสัมพันธ์กับเธอส่วนซาร่าก็ได้แต่ร้องไห้เพราะเธอขาดวินเซนต์ไม่ได้ทั้งคู่มีปากเสียงกันในคืนนั้นและในเช้าวันต่อมาที่ห้องลับลูกก็เข้ามาพบว่ามีศพหญิงสาวนอนตายอยู่ในห้องเธอถูกล็อกกุญแจมือเลือดกระจายเต็มเตียงลูกรีบติดต่อหาวินเซนต์เมื่อเขามาถึงก็แทบช็อกกับภาพตรงหน้าเมื่อศพหญิงสาวที่อยู่บนเตียงนั้นคือซาร่าคู่นอนของเขาในครั้งแรกวินเซนต์ไม่ยอมรับว่ารู้จักกับซาร่าเขารีบบอกให้ลุคโทรตามเพื่อนคนอื่นที่เหลือหลังจากนั้นคริสและมาร์ตี้ก็มาถึงขาดเพียงแค่ฟิลิปคริสคิดว่าน้องชายเขาอาจจะเป็นคนทำเพราะว่าฟิลิปเป็นพวกอารมณ์รุนแรงวินเซนต์ไม่ต้องการให้แจ้งตำรวจเพราะความจริงจะถูกเปิดเผยว่าพวกเขาคบชู้ซึ่งณขณะนี้ยังไม่มีใครติดต่อฟิลิปได้มาร์ตี้ที่ลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆศพเขาพบว่ามีข้อความภาษาละตินเขียนอยู่บนหัวเตียงมีความหมายว่าชะตาจะรวมเราหลังจากนั้นไม่นานฟิลิปก็มาถึงห้องลับเพื่อนที่เหลือมุ่งประเด็นไปที่เขาว่าฟิลิปอาจเป็นฆาตกรแต่กลายเป็นว่าฟิลิปมีพยานยืนยันที่อยู่ว่าเมื่อคืนนี้เขาไม่เคยเข้ามาใช้ห้องลับนี้เลยฆาตกรจะต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่งในหมู่พวกเขาเพราะว่ามีเพียงกุญแจห้าดอกเท่านั้นที่ไขเข้าสู่ห้องลับนี้ได้สัญญาณการขโมยก็ไม่ได้เตือนฉะนั้นแล้วหญิงสาวที่นอนตายอยู่บนเตียงจะต้องมีคนพาเข้ามาวินเซนต์บอกให้เพื่อนทั้งหมดเอากุญแจขึ้นมาโชว์ซึ่งเพื่อนที่เหลือรวมถึงตัวเขาก็มีกุญแจยกเว้นคริสที่ก่อนหน้านี้ได้ยกกุญแจให้แอนไปแล้วหรือว่าฆาตกรจะใช้กุญแจเปิดเข้ามาและจัดการกับซาร่าวินเซนต์ยังคงไม่ปริปากว่ารู้จักกับผู้ตายเขาเสนอความคิดว่าอาจจะมีใครจัดฉากเรื่องนี้ให้พวกเขาต้องติดคุกอาจจะมีผู้หญิงคนไหนที่เคยเป็นคู่นอนโกรธแค้นกับเรื่องนี้แล้วจัดฉากขึ้นมาใส่ร้ายพวกเขาเพราะมีกุญแจดอกหนึ่งหายไปและคริสรู้อยู่เต็มอกว่าแอนเป็นคนเก็บไว้ ในเวลาเดียวกันนั้นมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปลายสายแจ้งว่าเธอเป็นนายหน้าขายบ้าน และผู้ที่ลงประกาศขายคือซาร่า เมื่อเรื่องราวผูกปมจนยากที่จะแก้ วินเซนต์จึงยอมบอกกับเพื่อน ว่าหญิงสาวที่นอนตายอยู่บนเตียงนั้นชื่อซาร่า เขารู้จักเธอ ซาร่าเป็นคู่นอนของเขาและในคืนก่อนหน้านี้เขาเพิ่งบอกเลิกเธอไป แต่วินเซนต์ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำร้ายเธอ มาร์ตี้ที่เคยเจอซาร่ามาก่อนก็แก้ตัวว่าเขาจำเธอไม่ได้ เพราะเคยเจอกันแค่ครั้งเดียว ส่วนลุคก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปพลิกศพเธอดู ก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นซาร่า ฟิลิปที่ตั้งแต่แรกเขาถูกมุ่งเป้าว่าเป็นฆาตกร ก็เดือดกับจะฟาดวินเซนต์ที่รู้อยู่เต็มอกว่าผู้ตายเป็นใคร แต่กลับโกหกเพื่อปัดข้อสงสัย พวกเขาเริ่มทะเลาะกันจนเพื่อนที่เหลือต้องเข้ามาห้าม เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาสงบเหมือนเดิม คริสชงเหล้าให้กับวินเซนต์ดื่ม ในขณะนี้เมื่อยังหาตัวฆาตกรไม่ได้ วินเซนต์เสนอความคิดว่าอย่างแรก ต้องเอาศพของซาร่าออกไปก่อน แต่กว่าจะถึงขั้นอำพรางศพ ลุคได้เผยความจริงอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับห้องลับนี้ ว่าเขาแอบติดกล้องอัดวิดีโอขณะที่เพื่อนมีกิจกรรมบนเตียง ลุคมีรสนิยมชอบดูคลิป เขาจะแอบอัดวิดีโอไว้ทุกครั้งที่เพื่อนบอกว่าจะมาใช้ห้อง แต่ในคืนก่อนหน้าวินเซนต์ไม่ได้บอกว่าจะมาใช้ห้องนี้ เขาก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอเก็บไว้ ลุคไม่ได้คิดที่จะเอาคลิปพวกนั้นไปเผยแพร่ เพราะถ้าหากมีคนรู้เรื่องนี้ปัญหาคงตามมาเป็นพรวน จากประโยคนี้นี่เองวินเซนต์ก็เอาไปคิดว่า หรือภรรยาของพวกเขาจะรู้และกลับมาแก้แค้น ขณะที่วินเซนต์กำลังไล่ลำดับเหตุการณ์อยู่เขาก็เริ่มมีอาการเหมือนจะหมดสติ เบลอมึน ภาพทุกอย่างหมุนวนชวนสับสน แต่ที่แน่ๆมันทำให้เขาได้รู้ว่าใครคือคนจัดฉากเรื่องนี้ มันไม่ใช่คนแปลกหน้า ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเพื่อนสุดที่รักทั้งสี่คนของเขานั่นเอง ย้อนกลับไปไม่กี่ชั่วโมงก่อน คนแรกที่มาพบศพยังเป็นลุคเหมือนเดิม แต่เขาไม่ได้โทรตามวินเซนต์เป็นคนแรก กลับเป็นเพื่อนอีกสามคนต่างหาก คริส ฟิลิป และมาร์ตี้ ลุคเอาจดหมายลาตายให้เพื่อนที่เหลือดู ว่าซาร่ากินยาเกินขนาดเพื่อฆ่าตัวตาย เธอไม่ได้ถูกใส่กุญแจมือแต่นอนนิ่งหลับไปเฉยๆ คริสถามว่าทำไมวินเซนต์ยังมาไม่ถึง ลุคบอกว่าเขาไม่ได้โทรตาม และเผยรสนิยมว่าเขาชอบอัดคลิปของเพื่อนเวลาใช้ห้องนี้ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น เนื้อหาในคลิปต่างหากที่สำคัญ วินเซนต์ไม่ได้เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์อย่างที่พวกเขาคิดเลย เขาเป็นพวกฉวยโอกาสเอาทุกอย่างที่อยากได้ ไม่เว้นแม้แต่เมียของเพื่อน อย่างมิมี่ภรรยาของมาร์ตี้ วินเซนต์ก็แอบมีอะไรกับเธอ ในวันที่มาร์ตี้ไปขอร้องให้เขาช่วยเหลือ ส่วนน้องสาวของฟิลิปที่เขาหวงนักหวงหนาก็ตกเป็นเมียของวินเซนต์หลายครั้ง แม้กระทั่งแอนชูรักที่คริสหลงจนโงหัวไม่ขึ้นก็ไม่เว้น ลุคคือผู้ที่ไขปริศนาให้กับคริสว่าคนที่จ้างแอนให้มานอนกับเขา แท้จริงแล้วคือเพื่อนรักของตัวเองอย่างวินเซนต์ วินเซนต์ต้องการให้เพื่อนทุกคนร่วมกันหาและใช้ห้องนี้ ถ้าคริสหลงเสน่ห์แอนจริง เขาย่อมอยากใช้ห้องร่วม วินเซนต์หลอกใช้ทุกคนเพื่อผลประโยชน์ของเขา ถ้าหากเรื่องที่ซาร่าตายแดงขึ้นมานั่นหมายความว่า เพื่อนที่เหลืออีกสี่คนต้องรับผิดไปด้วย ถ้าหากว่าโยนความผิดทั้งหมดให้วินเซนต์ล่ะ เพื่อชดใช้บาปทั้งหมดที่เขาทำกับคนอื่น มันก็คุ้มค่าดีนะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของแผนจัดฉากโยนความผิดให้กับวินเซนต์ ฟิลิปเป็นคนอาสาว่าเขาจะจัดการกับศพของซาร่าเอง ส่วนเพื่อนคนอื่นๆก็ให้ไปหาพยานที่อยู่ ส่วนคริสก็เก็บจดหมายลาตายของซาร่าไปด้วย เพราะว่าถ้าหากทิ้งไว้มันอาจดูเป็นข้อสงสัยให้กับตำรวจ ขณะทำวินเซนต์ที่หลอนไปกับฤทธิ์ยาก็หลงระเริงทำจนเกินเหตุ เขาใส่กุญแจปาดข้อมือเอาเลือดเขียนข้อความ หลังจากนั้นสองชั่วโมงลุกก็โทรตามวินเซนต์ ละครฉากใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น วินเซนต์ถูกจับถอดเสื้อผ้านอนหลับอยู่ข้างศพชู้รัก หลังจากนั้นเขาถูกจับในข้อหาฆาตกรรมซาร่า เพื่อนทุกคนถูกสอบปากคำพยานหลักฐานทุกอย่างชี้มาที่เขา ส่วนเพื่อนทั้งสี่มีพยานบุคคลยืนยันที่อยู่ คริสอยู่กับลุค ส่วนมาร์ตี้ก็มีเพื่อนร่วมงานยืนยัน แต่ติดปัญหาอยู่ตรงฟิลิปที่ต้องอยู่สร้างหลักฐาน เขาไม่มีใครยืนยันที่อยู่เลย แต่วินเซนต์ก็ได้ปูทางเอาไว้แล้ว เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากปมปัญหาความขัดแย้งของวินเซนต์กับฮาแรมพ่อตาของฟิลิป เรื่องอาคารริมน้ำ วินเซนต์เสียผลประโยชน์เขาคิดจะแบล็กเมลฮาแรม ฮาแรมที่แค้นวินเซนต์อยู่ไม่น้อย เมื่อลูกเขยขอความช่วยเหลือว่าจะแก้แค้นวินเซนต์ให้ ฮาแรมจึงตอบตกลงที่จะยืนยันที่อยู่ให้กับฟิลิป นั่นหมายความว่าทุกๆคนมีพยานยืนยันที่อยู่ การปฏิเสธว่าไม่ได้ทำและถูกจัดฉากของวินเซนต์ถูกปัดตกไป วินเซนต์ถูกตั้งข้อหาในคดีฆาตกรรม แต่สิ่งที่ชวนสงสัยนั่นก็คือ มันจะเป็นคดีฆาตกรรมได้ยังไง เมื่อทุกๆคนจัดฉากว่ามันคือการฆ่าตัวตายโดยมีวินเซนต์นอนอยู่ข้างศพเฉยๆ มันคนละคดีกัน ซึ่งตัวคริสเองก็แปลกใจอยู่ไม่น้อยว่าทำไมมันถึงกลายมาเป็นแบบนี้ นักสืบที่เข้ามาทำคดีแจ้งว่าผลการชันสูตรยานอนหลับไม่ได้ฆ่าชีวิตซาร่า แต่เป็นเพราะเธอถูกปาดข้อมือต่างหาก จากร่องรอยระบุว่าตัวเธอไม่ได้เป็นคนทำ แต่ฆาตกรเป็นคนจัดการเธอ เรื่องนี้ติดอยู่ในใจคริส เพราะคนแรกที่ไปพบศพนั่นก็คือลุค เขาเป็นคนพูดเองว่าซาร่าตายแล้ว แต่จากผลชันสูตรซาร่ายังไม่ตาย ถ้าเอาเธอส่งโรงพยาบาลในตอนนั้นเธอก็จะรอด นั่นหมายความว่าการโยนความผิดให้กับวินเซนต์ดันกลายเป็นคดีฆาตกรรม และจดหมายลาตายล่ะคืออะไร คริสจำได้ว่าตัวเขาเองเหน็บมันไว้ในกระเป๋าเสื้อ แต่ณขณะนี้มันหายไปแล้ว เขาย้อนกลับไปที่ห้องลับเพื่อหาจดหมาย แต่ดันไปเจอว่ามันถูกทิ้งลงในถังขยะ คริสนัดลุกมาเจอกันที่ห้องลับ เมื่อเขาลองไล่ดูเหตุการณ์ก็พบว่าลุกเป็นคนขโมยจดหมายไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงที่นายหน้าโทรเข้ามา ลุกแอบขโมยจดหมายในเสื้อโค้ทตอนนั้น หลังจากที่คริสติดต่อไปหานายหน้าเขาก็ได้รับคำตอบเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเข้ามา เมื่อคริสลองโทรกลับไปปรากฏว่าโทรศัพท์ของลุกก็ดังขึ้น ลุกเป็นคนประกาศขายห้องลับนั่นเอง คริสเริ่มจับต้นชนปลายได้ถูก ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เขาเห็น ลุกกับวินเซนต์สนิทกันมาก สนิทกันมานาน หรือว่าลุกอิจฉาซาร่าที่เธอได้เป็นคู่นอนของวินเซนต์ หรือว่าลุกเป็นเกย์ ซึ่งเพื่อนคนอื่นๆก็ระแคะระคายเรื่องนี้ แต่แล้วคริสก็ได้รับคำยืนยันจากผู้ต้องสงสัยว่าไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดเลย แท้จริงแล้วลุกไม่ได้เป็นเกย์ ย้อนกลับไปที่ซานดิเอโก ลุคคลั่งไคล้ซาร่าตั้งแต่แรกเห็น เขามักจะชอบเอาคลิปวิดีโอที่เธอนอนกับวินเซนต์มาเปิดดูอยู่บ่อยๆ เพราะหลงไหลในตัวซาร่ามากๆ จนกระทั่งเมื่อคืนวานก่อนหลังจากที่วินเซนต์ออกไปจากห้องลับ ลุคก็แอบเข้ามาทีหลัง เขาอยู่เป็นเพื่อนซาร่าแทบตลอดทั้งคืน ในระหว่างนั้นเขาแอบใส่ยานอนหลับให้เธอกินและฉีดอินซูลินเกินขนาด อินซูลินมีผลทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำเข้าใกล้ความตายมากขึ้น เมื่อเห็นว่าซาร่าแน่นิ่งไป ลุคคิดว่าเธอตายแล้ว เขาเขียนจดหมายลาตายสร้างหลักฐานขึ้นเพื่อหลอกให้เพื่อนที่เหลือเชื่อว่าซาร่าฆ่าตัวตาย ซึ่งชนวนแค้นนี้มันก็มาจากเพียงแค่ซาร่าไม่รับรักเขา แต่กลับไปเลือกวินเซนต์ที่ชอบหลอกใช้คนอื่นแทน มันสะสมแล้วที่วินเซนต์ต้องเข้าคุก จากการสนทนาในช่วงนี้ทำให้คริสรู้ว่าเพื่อนของเขามีอาการป่วย ส่วนลุคเองก็อยากปิดปากคริสไม่ให้ขายความจริง ลุคคว้ามีดหมายจะปิดปากคริส แต่ด้วยภาวะทางอารมณ์ที่เขาไม่คงที่ ลุคเหมือนคนโรคจิต อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เมื่อคริสแย่งมีดมาได้ลุคก็ถึงทางตัน ทุกอย่างไม่อาจย้อนเวลากลับไปแก้ไขเพียงต้องยอมรับมัน คำขอร้องสุดท้ายจากเพื่อนรักอย่างลุค ขอเพียงให้คริสบอกลาเมียและลูกแทนเขา เมื่อนาทีสุดท้ายของลุคมาถึง เขาตัดสินใจปล่อยตัวเองร่วงลงจากตึก กระแทกเข้ากับหลังคารถสิ้นใจตายคาที่ หกเดือนต่อมา ในลานจอดรถที่เปล่าเปลี่ยว คริสได้พบกับหญิงสาวที่เขาตกหลุมรักเธอจนโงหัวไม่ขึ้น แอน ขณะนี้เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่เลิกรับลูกค้า และจบความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ ส่วนคริสก็เล่าถึงจุดจบของโศกนาฏกรรมนี้ว่า วินเซนต์รอดจากคดีแต่ต้องหย่ากับภรรยา ส่วนมาร์ตี้คืนดีกับเมียเก่า ฟิลิปรอขึ้นศาล ส่วนตัวเขาเองยังคงมีความสุขดีเป็นส่วนใหญ่ เมื่อได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ทั้งสองสบตากันกลางลานจอดรถที่เปล่าเปลี่ยว สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า loft ห้องเร้นรัก เป็นหนังในปี สองพันสิบสี่ แนวทริลเลอร์สืบสวนสอบสวนฆาตกรรม ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ถูกนำกลับมาทำใหม่เป็นฉบับรีเมค จริงๆก่อนหน้านี้ในปี สองพันแปด มีภาพยนตร์สัญชาติเบลเยียมชื่อว่า loft เหมือนกัน เนื้อเรื่องคล้ายๆกัน และยังได้นักแสดงผู้รับบทเป็นฟิลิป กลับมาแสดงในปี สองพันสิบสี่ ด้วย ก็คือนักแสดงคนเดียวกันรับบทเดิมในหนังเรื่องเดิมนั่นเอง แล้วทั้งสองเรื่องเนี่ยยังใช้ผู้กำกับคนเดียวกันด้วย เราขอสรุปเลยละกันว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยความรู้สึกหลังดูแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง โดยรวมเลยคือเนื้อเรื่องดี งานลำดับภาพน่าสนใจ ถ้าใครที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อนอาจจำได้ว่าฉากแรกของตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ คือฉากใกล้จบของเนื้อเรื่อง แล้วในระหว่างที่หนังดำเนินเรื่องไป เขาจะมีการตัดสลับเหตุการณ์ค่อนข้างเยอะ ทั้งเหตุการณ์ในปัจจุบัน อดีตเมื่อหนึ่งปีก่อน แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานก่อน มันจะมีการตัดสลับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ วนไป ในหนังฉบับเต็มเนี่ยจะดำเนินเรื่องแบบนั้น แต่ด้วยความที่พอเอามาทำเป็นคลิปเล่าเรื่องเนี่ย ถ้าตัดสลับไปสลับมาเยอะๆ ซึ่งถ้าเราเล่าตามหนังมันจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยงง แล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยรสนิยมส่วนตัวเนี่ยเราไม่ค่อยชอบใช้คำประมาณว่าตัดกลับมาที่ตัดกลับไปที่บ่อยนัก เพราะรู้สึกว่ามันเป็นการใช้ประโยคเดิมๆซ้ำเกินไป เดี๋ยวคนดูจะรู้สึกเบื่อได้ง่าย เราก็เลยเอาเนื้อเรื่องของมันเนี่ยมาเรียงใหม่ให้เป็นลำดับเหตุการณ์เริ่มต้นจากหนึ่งปีที่แล้ว ทุกคนจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องมันได้ง่ายขึ้น ถ้าใครที่ย้อนกลับไปดูภาพยนตร์ฉบับเต็มเนี่ยเราต้องขอบอกไว้ก่อนว่าการดำเนินเรื่องของต้นฉบับจะไม่เหมือนกับคลิปที่ทุกคนกำลังฟังอยู่ณขณะนี้ หลังจากที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบนะคะ แม้ว่าจะได้ตัวผู้กำกับที่เคยกำกับภาพยนตร์เรื่องเดิม เนื้อเรื่องดีทีมนักแสดงดี แต่พอดูรวมๆแล้วเนี่ยในบางครั้งการลำดับภาพของหนังเนี่ยมันชวนให้สับสน แล้วก็ประเด็นในเนื้อเรื่องเนี่ยมันเยอะแยะจนแอบน่าเบื่อ มีบางช่วงบางตอนมีการใส่ดนตรีบิ้วอารมณ์คนดู แต่ในสถานการณ์ของเนื้อเรื่องเนี่ยมันกลับเป็นเหตุการณ์ที่ดูธรรมดา มันก็เลยดูขัดกัน เมื่อมองรวมๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นภาพยนตร์ที่สนุกในระดับกลาง ไม่ถึงกับว่าน่าจดจำสักเท่าไหร่ แม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะหักมุมหลายครั้งหรือตั้งประเด็นมากมายให้ผู้ชมเนี่ยสับสน แต่พอมาเฉลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกใจอะไร ทั้งหมดนี้นะคะมันคือความเห็นส่วนตัวของเราเองมาจากความคิดเห็นของคนคนเดียวเท่านั้น ไม่สามารถตัดสินได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะสนุกหรือไม่สำหรับทุกคนไหม ฉะนั้นเราจึงแนะนำเหมือนกับทุกๆคลิปเลยนั่นก็คือ อยากให้ผู้ฟังเนี่ยย้อนกลับไปดูภาพยนตร์ฉบับเต็ม เพราะว่าจะได้ทั้งอรรถรสเนื้อเรื่องอารมณ์ของนักแสดงที่ครบถ้วน เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ